บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ จัดงานใหญ่เขย่าวงการประกวดด้วยการเปิดเวที ควิกแสบ Idol Contest สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหลังเปิดรับสมัครมีน้องๆเยาวชนที่สนใจจากทั่วประเทศตบเท้าเข้าร่วมประกวดกว่า หนึ่งร้อย คน โดยผ่านการคัดเลือก สามสิบ คน จนถึงก้าวสำคัญในการประกวด ควิกแสบ Idol Contest สองพันยี่สิบสี่ Final ในรอบตัดสิน เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา งานนี้น้องๆผู้เข้าแข่งขันต่างดึงศักยภาพสวยและมั่นใจ ประชันกันอย่างเต็มที่และสร้างความประทับใจให้กับกองเชียร์เป็นอย่างมาก โดยผู้คว้าตำแหน่ง ควิกแสบ Idol คนแรกของประเทศไทยไปครองได้สำเร็จ คือนางสาวจิรพิญญา ฉิมพาลี ชีโฟ รับเงินรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท
ครับเอ่อสำหรับเอ่อโครงการ Quick Zabb Idol Contest นะครับปีนี้ก็เป็นการจัดครั้งแรกนะฮะก็เป็นการเอ่อเปิดโอกาสให้กับเอ่อเยาวชนนะฮะเอ่อสาวแสบอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ไม่จำกัดเพศนะฮะที่มีความเอ่อมั่นใจแล้วการแสดงออกเอ่อได้มาแสดงความสามารถเพื่อเอ่อได้รับโอกาสในการเป็น Quick Zabb Idol คนแรกของประเทศไทยครับ
คุณสมบัติผู้เข้าร่วมนี่ต้องมีอะไรบ้าง
เออหลักๆก็คือเป็นเป็นสาวแสบอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ซึ่งมีความ มั่นใจและกล้าแสดงออกเท่านี้แหละค่ะส่วน เรื่องเพศเราก็ไม่จำกัดเปิดรับ
เกณฑ์การตัดสินนะครับการคัดเลือกมันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับเกณฑ์การตัดสินก็จะมีหลายส่วนนะครับหนึ่งก็คืออ่าเขาเรียกว่า performance บนเวทีนะครับสองก็คือความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็สามก็คือไหวพริบในส่วนของการตอบคำถามแล้วก็ดูอ่าทัศนคติน้องๆครับเราจะดูภาพเป็นองค์รวมนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทักษะของน้องๆแต่ละคนนะครับเราจะเอาไปต่อยอดยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนใช่ไหมพี่โอมครับเราก็
ใช่ฮะก็คือ
ค่ะ
ที่ที่บอกตั้งแต่แรกนะก็เราเน้นที่ความมั่นใจและการกล้าแสดงออกส่วนความสามารถน้องๆก็จะ แตกต่างกันไปซึ่งเราก็จะช่วยสนับสนุนในความสามารถต่างๆของน้องๆซึ่งมันสามารถฝึกกันได้ครับ
ค่ะ
อย่างอีกท่านหนึ่งนะครับอยาก
ก็
ค่ะ
เห็นอะไรกับเยาวชนไทย
วันนี้นะคะก็คือเป็นการรอบ final แล้วนะคะ เรามีการคัดเลือกทางการออดิชั่นออนไลน์นะคะ รวมถึงมีการแถลงข่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จะได้เห็นถึงศักยภาพของน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้คาดหวังว่าให้น้องๆทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ไปพบกันนะคะกับ Iconic Brand คนแรกของไทยค่ะ
อยากให้พูดถึงเรื่องรางวัลด้วยครับว่าน้องๆจะได้อะไรยังไง
อืมหลักๆเอ่อไม่อยากให้โฟกัสที่รางวัลเป็นเอ่อตัวเงินนะฮะซึ่งซึ่งหลักๆก็คือการได้มีโอกาสร่วมเอ่อทำกิจกรรมต่างๆกับ
ค่ะ
Quick Zabb ตลอดทั้งปีนอกจาก Quick Zabb ก็ยังมี partner ต่างๆของ Quick Zabb ซึ่งมันก็ตรงกับความสามารถของน้องๆไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเต้นรำ
ใช่ครับ
หรือการแสดงออกพิธีกรต่างๆ
เราจะช่วยผลักดันน้องๆในส่วนของอ่า ถ่ายแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์อาจจะในส่วนของต่างๆเลยอาจจะเป็นนักร้องศิลปินหรือว่าแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างปีนี้ปีแรกครับมีเอ่อผู้เข้าร่วมอะครับเป็นการตอบรับไงบ้างครับมีเข้าเยอะไหม
อ๋อก็คืออ่าหลักๆรอบปีนี้นะครับรอบมันเราจะเน้นกันที่ออนไลน์ออดิชั่นก่อนก็มีเกือบร้อยกว่าคนแล้วก็จะ
ครับ ใช่
ใช่
คัดเลือกมาเป็นรอบ final เนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบแปด
เอ่อยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ท่าน
คนครับ
คน
ใช่ค่ะ
ในวันนี้ครับ
ครับการตอบรับดีอย่างนี้ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าซึ่งจริงๆโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่เราตั้งใจจะทำต่อเนื่องไปทุกๆปีนะฮะนอกจากการประกวดก็คือเป็นการสนับสนุนน้องๆด้วยที่มีความความ มุ่งมั่นตั้งใจมีความสามารถในการ พัฒนาตนเองก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชน
ครับอยากให้แต่ละท่านครับให้กำลังใจน้องๆครับที่กำลังจะขึ้นประกวดครับ
พี่โอมก่อนเลยพี่โอม
พี่อมให้ก่อนเลย
อ่าโอเคครับ
<laughs>
ก็ หลักๆเลยก็คือขอให้ทำให้เต็มที่ฮะก็มีความมั่นใจแล้วก็แสดงออกมาเชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถในตัวเองอยู่แล้วครับโชว์ความแสบความแสบออกมา ให้กับทางกรรมการ
ใช่แล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ดีใจมากๆที่น้องๆทุกคนนะคะ ให้ความสนใจกับแคมเปญการประกวดในครั้งนี้นะคะ ขอให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ถือว่าน้องๆได้โชว์ศักยภาพที่ดีให้พวกพี่ได้เห็นแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับครูออฟฟี่นะครับจาก ที ซี เอส Academy ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับประสบความสำเร็จบนเวทีนะครับได้เป็น ควิกแสบ Idol คนแรกของประเทศไทยนะครับให้น้องตั้งใจทำเต็มที่เลยนะครับสุดความสามารถเลยโชว์ศักยภาพน้องๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของน้องที่เป็นสาว plus size
อืม
แอล จี บี ที น้องผู้หญิงนะครับโชว์ออกมาได้เลยนะครับเราไม่จำกัดเพศนะครับวันนี้
ครับฝากถึงกิจกรรมดีๆนี้นะครับสุดท้าย
ก็ยังไงก็ ฝากทุกคนนะครับติดตาม กิจกรรมดีๆของทาง ควิกแสบ ได้ทาง เฟซบุ๊ก และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะฮะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆทั้ง ยี่สิบแปด คนนี้ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ